สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาซื้อนักเตะกันนะครับ เพราะว่าผมก็ได้เล่นมาสักพักแล้วนะครับ ผมก็จะมาซื้อนักเตะก่อนเลยนะครับ ผมก็เล่นผ่านมาซีซั่นหนึ่งครับซีซั่นหนึ่งไม่ใช่ครับ นะครับ เกมที่1 of 15ครับ ผมถึงเกม of 15แล้วนะครับ แล้วผมก็ได้จบไปแล้วก็มาเริ่มใหม่นะครับ เหรียญตอนนี้ของผมมีอยู่2,800เอ๊ะ2,807นะครับ เพชรมีอยู่161นะครับ แต่ว่าของคุณผู้ชมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวหนังสือของคายมาสเตอร์ บังไว้อยู่นะครับ น่าจะใช่ <laughs> มองพูดผิด นี่ครับ วิธีซื้อนะครับ นี่เลยครับ จะว่าอย่างไรก็ไม่ใช่ครับ อันนี้คือการค้นหาครับนี่นักเตะทั้งหมดนะครับ ใช่ทั้งหมดผมพูดเลยนี่ครับ เราสามารถซื้อนักเตะได้นะครับ แต่ผมจะไม่ซื้อพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายไปทีละส่วนนะครับนี่ครับ อันนี้ก็คือเป็นการเซ็นสัญญาเลยนะครับ เซ็นสัญญาระดับธรรมดาแล้วก็ระดับ rare ระดับ limited นะครับ ระดับธรรมดาก็30ระดับธรรมดาไม่ค่อยดีนะครับ ระดับ rare ก็น่าจะดีนะครับ แต่ผมจะเก็บเพชรไว้ซื้อระดับ limited นะครับ300เพชรครับ ตอนนี้ผมมีอยู่161นะครับ ผมจะเก็บให้ได้300เพชรแล้วเอาระดับ limited นะครับ แล้วอันนี้นะครับ มันเหมือนการหานักเตะมาให้เราซื้อนะครับ อันดับหนึ่งก็ไม่ค่อยดีนะครับ อันดับ2ก็ปานกลางก็ระดับ rare เหมือนกันนะครับ ลำดับที่3 500เหรียญนะครับ ก็คือ limited นะครับ ของผมนี่เลยครับ ผมมีระดับ limited นะครับ คือลามอสนะครับ นี่ครับ ระดับ rare ผมไม่มีนะครับ แต่ผมจะซื้อระดับ limited เลยนะครับ แบบลามอส เราจะมาค้นหานะ เพราะว่าผมไม่มีเพชรผมก็เซ็นสัญญาไม่ได้นะครับ เราก็ใช้500เหรียญนะครับ ผมก็จะเหลืออยู่ 2,300 เหรียญนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วเราก็จะซื้อนักเตะนะครับ กดเลยครับ นี่เลยครับ มาแล้ว ทำไมมันไม่แรเลยครับ เอาอันไหนดีเนี่ย ไม่คุ้มเท่าไหร่เลยนะครับเนี่ย หรือจะเก็บเงินต่อดีเนี่ย คิดยากเลยครับ ผมจะเก็บเงินต่อดีไหม ผมอยากได้นักเตะดีกว่านี้นะครับ แต่ผมจะเก็บเงินต่อดีกว่าครับ ผมก็ได้อธิบายไปแล้วครับ เก็บเงินต่อก่อนครับ ให้มันมีมากกว่านี้ ให้มันมี 2,800 เหมือนเดิมครับ ผมอยากได้ นักเตะแบบ limited แบบนี้นะครับ ลามอส ถ้าไม่ limited ก็อยากได้ผู้รักษาประตูแบบ rare ก็ได้ครับ นักเตะแบบ rare ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ครับ เราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ มาแล้วครับ
Which way will this game go? Both managers have picked strong lineups today, no real surprises.
นี่ครับทีมผมครับ
4-2 formation.
ก็ยังไม่โหดเท่าไหร่ครับ เทพก็มีแค่ลามอสนะครับ
Formation today.
เดี๋ยวผมลดเสียงเกมนิดนึงนะครับ เราจะมาเริ่มเล่นเลยครับ เพราะว่าผมเอาอัน ทีมลีกนี้ เพราะว่าผมจะไม่ทำเป็น EP แล้วกันนะครับ ทำเป็นคลิปไปก็น่าจะดีกว่าครับ ไม่นะครับ มารอบแรกก็บาดเจ็บไปแล้วครับ ไม่อยากจะเชื่อครับ เพิ่งเล่นได้แค่ 6 นาทีนะครับเนี่ยหรือเปล่า 5 นาทีเองครับ ก็บาดเจ็บครับ รามอสจะยิงครับ ฟรีคิก ยิงนะครับ รามอสยิงแล้ว เข้าไหม ไม่เข้าครับ เล็งมุมไม่แม่นเท่าไหร่ครับเนี่ย ไม่ อันหลุดแล้ว ผมต้องวิ่งขึ้นไปแย่งแล้วครับ ไม่นะ แพ้หรือเนี่ย ไม่เอาครับ นักเตะฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ อุตส่าห์วิ่งไปอย่างนี้เนี่ย ที่จริงมันควรจะยิงเข้านะครับ นี่ครับ รามอส เดี๋ยวให้รามอสโชว์สเต็ปก่อนส่งครับ นี่เลยครับ โชว์สเต็ปแล้วส่ง นี่นะครับ นี่นะครับ กดผิดครับ <laughs> มันเลยเตะไปอย่างนั้น เปิดบอลวิธี แย่งบอลวิธีใหม่ ไม่ใช่ เตะบอลไม่ถูกครับ นี่เลยครับ แป๊บหนึ่งครับ เปิดบอล แล้วก็เปิดอีกครั้ง นี่ครับ หลุดหรือเปล่า หลุดไหม หลุดแล้วครับ นี่เลยครับ ผมก็ยิงเข้าแบบนี้ครับ ยิงเข้าไปแล้วครับ ง่ายได้ เดี๋ยวจะให้ลามอสเลี้ยงไปยิงเองเลยครับ รอให้ฝั่งตรงข้าม แต่บอลมาใกล้ๆก่อนครับ แล้วก็แย่งบอลไม่ได้ครับ นี่ครับ ส่งให้ลามอสยังไม่ทันได้เลยครับ ส่งให้ลามอสก่อน ลามอส นี่ครับ ลามอสไม่ยอมเอาบอลนี่ครับ ได้แล้ว ให้ลามอสเลี้ยงขึ้นไปเลยครับ ใช้สเต็ปหักหลบ แล้วก็ลบ หลบอีกหนึ่งที่ ลบไม่ได้ครับ ไม่ครับ ลามอส ไม่เป็นไรนะครับ ลามอสวิ่งเร็วอยู่นะครับ ไม่เป็นไร ลามอสเอาบอลน้อย นี่เลยครับ ไปครับ ลามอสครับ หมุน ไม่เห็น ไม่ได้ครับ เห็นไหมครับ เทพเกิน เทพเกิน นี่ครับ ลามอส ไปแล้วครับ ลามอสหลบได้ง่ายได้ครับ หมุน หลุดอีกแล้วครับ หลุดอีกแล้ว ไม่ได้ครับ อีกนิดเดียวเองครับ ก็จะได้บุกยิงแล้วครับ ให้ลามอสยิงน้อย กัปตันทีมต้องได้ยิงด้วย ลามอสลงไปจนได้เลยครับเนี่ย ช่างมันเถอะครับ เดี๋ยวรอครึ่งหลังดีกว่าครับ นี่นะครับ เราจะให้ลามอสยิงนะครับ อุตส่าห์อยากได้นักเตะแล้วแต่ว่ามันไม่เจอนะครับ เสียเหรียญไป500เหรียญฟรีๆครับ เหรียญยิ่งเก็บยากอยู่นะครับเนี่ย ผมต้องเล่นนอกรอบอีกนะครับเนี่ย เพื่อเก็บเหรียญ500เหรียญ มันเก็บยากอยู่นะครับ วิ่งนะครับ วิ่ง แล้วก็เปิด ยิง โหม่งเบาเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย นี่ครับ มันเป็นนักเตะธรรมดานะครับ มันไม่ใช่นักเตะแรหรือนักเตะ แบบ limited นะครับ นักเตะ limited จะเทพสุดนะครับ วิ่งเร็วแล้วก็ยิงแรงนะครับ ผมเลยอยากได้นักเตะ limited นะครับ นักเตะ rare มันจะเด่นได้แค่ด้าน บางครั้งก็จะวิ่งเร็วเฉยๆครับ ยิงแรงก็จะไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ครับ ถ้าอยากได้ก็เอาเป็นผู้รักษาประตูครับ ดีกว่าครับ น่าจะดีกว่า
Now Ramos. That one has gone out of play. Time for some fresh legs, maybe. The players are warming up.
นี่แหละครับ
Here's Kane.
อยากให้ลามอสยิงฟรีคิกจังเลย ตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงถูกแย่งบอลนะครับ มันยิงเข้าอยู่นะครับ ผมเคยยิงอยู่ครับ นี่ครับ หักหลบแป๊บหนึ่งรอเพื่อนก่อนครับ เพื่อนยังไม่มาครับ แล้วเพื่อนก็ไม่ใช่นะครับ อ้าว ทำไมสไลด์อย่างนี้ครับ ผมรออะไรวะเนี่ย ลืมไปว่าลามอสวิ่งขึ้นมาไม่ได้ กองหลังต้องรออยู่ด้านล่างนะครับ ทำไมมาสไลด์เราอย่างนี้ เราต้องเอาคืน ไม่เอาคืนดีกว่าครับ หลุดไหม ไม่หลุดครับ ไม่หลุดก็ใช้สเต็ปเลยครับ อ้าว อีกแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามเล่นแรงนะครับเนี่ย ใช้สเต็ปแล้วก็ถูกสไลด์เลยครับ หมุนตัวซีดานเทิร์นทีเดียว <laughs> นี่ครับ ลามอสจะยิงฟรีคิกครับ เดี๋ยวผมหามุมก่อนครับ เอาประมาณนี้แล้วกันครับ โอ้ ผมยิงเบาเกินไปครับ ไม่เข้าเลยครับ มันต้องใกล้กว่านี้นิดนึงนะ
Only a narrow lead for one team. Can the losing side get things level
เหมือนผมจะหมกมุ่นแค่ให้มาลามอสยิงนะครับเนี่ย
And it's back to the keeper.
แย่งผู้รักษาประตูยิงเลยครับ
Well cut out. Looks like the opposition are still trying to get back into the game.
ทีมนี้เป็นทีมที่รุนแรงครับ ผมขอเอาคืนบ้างนี่เลยครับ ไม่นะ ลามอสอย่าใบแดงเด็ดขาด ใบเหลืองก็ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ ได้เอาคืนแล้วสะใจ นักเตะผมบาดเจ็บนะครับ เป็นนักเตะที่วิ่งเร็วอยู่นะครับ ลามอสเป็นกองหลังวิ่งเร็วก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่ามันเป็นปีกนะจะพูดเลยเนี่ย เป็นปีกซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ ความเร็ว 74 นะครับ เร็วกว่าเพื่อนแล้วครับในทีมนะครับ ไม่มีใครเร็วเท่าตัวนี้แล้วครับ เห็นไหมครับ ไม่มีใครเร็ว เท่านะครับ ถ้าจะเป็นก็เป็นตัวนี้ก็ไม่เร็วเท่าไหร่ครับ 69 นะครับ speed นะครับ อันนี้ 74 เลยนะครับ เร็วที่สุดแล้วครับ แต่ว่าลามอสก็เร็วอยู่ครับ แต่ว่ามันเป็นกองหลัง กองหลังไม่ค่อยได้วิ่งเหมือนปีกนะครับ
That's disappointing.
ถ้าจะรักษาต้องใช้เพชร 10 เพชรนะครับ ผมก็เลยไม่รักษานะครับ เพราะว่าเพชรผมเก็บไว้ซื้อนักเตะ limited นะครับ เสียดายเพชรครับ ตัวนี้นี่เพิ่งเลิกบาดเจ็บมา จะพูดว่าเพิ่งเลิกบาดเจ็บนะครับ แล้วผมก็ อัดคลิปพอดีนะครับ แล้วก็บาดเจ็บอีกครับ จะพูดง่ายก็คือเล่นรอบเดียวบาดเจ็บเลย ยังไม่ได้เริ่มนะครับ ก็บาดเจ็บแล้วครับ ถูกสไลด์ มันมีความแค้นต่อกันยังไงอย่างนั้นนะครับ เล่นเฉยๆก็บาดเจ็บแล้วครับ เลี้ยงไปกำลังจะได้เปิดบอลบาดเจ็บแล้วครับ นี่ครับ ชนะเหมือนเดิมครับ
That decision. This player's been outstanding and deserves being named man of the match.
ชนะได้เท่าไหร่ได้27เหรียญ ก็จะพูดว่ามันได้น้อยนะครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ 2,334 เหรียญนะครับ ได้น้อยมากเลยครับ อันนี้มีอะไรให้ซื้อบ้างครับ ก็ดีครับเนี่ยตัวนี้ครับกองหลังครับ แต่ว่าไม่ครับผมมีลามอสอยู่แล้ว อีกบัญชีหนึ่งแล้วมันเล่นไม่ได้ครับไม่รู้ทำไรครับ บัญชีที่ว่ามีกัปตันทีม แล้วก็มีตัวละครแรเอ้ยตัวละครนักเตะแรนะครับ แต่ว่ากัปตันทีมก็ limited นะครับ กัปตันทีมแซนชาร์ดนะครับ ไม่รู้อะไรคุณผู้ชมรู้จักหรือเปล่า รู้จักหรือเปล่าครับ นี่ครับ ย้ายตรงนี้ก่อนครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเล่นนอกรอบเก็บเหรียญต่อไปนะครับ ก็โอเคครับสำหรับเกม Dream League นะครับ ผมก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ